สวัสดีครับสวัสดี FC สุขุมสุขนนะครับ ผม มื้อนี้ก็ สายหลอย ส.กินเกลี้ยงนะครับกะมา ใส่เบ็ดครับมื้อนี้ ก็สิใส่ บังลั่นนะครับ แล้วก็ใส่เบ็ดปลาไหลแล้วก็ ใส่เบ็ดปักครับ บรรยากาศนี้เลยครับผม ก็ เคยมาแล้วครับหม่องนี้แต่ว่าตะกี้มันน้ำท่วมครับเลยบ่ได้มาบัดนี้มันน้ำลดแล้วครับผม ก็สิมาลองเบิ่งบรรยากาศเก่าๆครับผม ไปครับเดี๋ยวสิพาไปใส่เบ็ดเดี๋ยวสิได้บ่มื้อนี้ เบิ่งครับไม้นี่เด็ดครับผม ก็เป็น หม่องที่เคยมาเลยครับผม พี่น้อง มันมีหนองน้ำบักใหญ่นี่ หนองน้ำกับ หนองใหญ่อยู่ นี่มีป่านี่ครับบรรยากาศครับ ตั้งแคมป์นี่ครับ มาครับสอสาธิต
สวัสดีครับ
นี่ครับสองคนครับมื้อนี้ ก็สิตั้งแคมป์นี่แหละครับพี่น้อง ใต้ต้นไม้นะครับ ก็สิปักเบ็ดไปนำมื้อนี้แหละครับแล้วก็ใส่ บังลั่นนำมื้อนี้ ทึ่งบังลั่นทึ่ง เบ็ดปลาไหลเบ็ดบอมครับสิได้บ่ เหยื่อก็สิมีเหยื่อเขียดครับมื้อนี้ เหยื่อเขียดกับทากดินหมาเนาะ ครับ เดี๋ยวค่อยชมกันครับผม ครับผมนี่ก็สิใส่ บังลั่นกันครับแล้วก็ เหยื่อที่ใส่ครับเป็นเหยื่อเขียดเขียดตายนะครับผม เหยื่อตายแล้วก็ นี่ครับเขียดตาย ใส่บังลั่นก่อนครับ นี่ครับใส่น้ำทีละครับผมปลาน้ำยานะครับ แล้วก็จะเป็นหนอง ลมดีๆครับ ใส่เข้าไปละบังลั่น บังลั่นห่อมามื้อนี้10หลัง มีหอดเลือด ใส่เลือดจักหน่อยครับให้มันมีกลิ่น ข้าวมันสิมาเร็วว่าซั่นเพิ่นว่า ไปครับ หลังแรกครับผม ที่บางลั่นครับใส่เบ็ดปอมไปน้ำครับผมพี่น้อง นี่ครับ ใส่เบ็ดปอม หลังจาก ปักเบ็ดเรียบร้อยครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดกับข้าวกินครับตำบักหุ่งคือเก่าครับมื้อนี้ อาหารหลักครับ นี่ครับอาหารหลัก ครับผมตำบักหุ่ง มีแต่บักหุ่งนะครับ ก็ ปักเบ็ดพึ่งแล้วครับผม ก็สิครับ เครื่องครัวเขาก็เพิ่นสิตำบักหุ่งกินแล้วครับมื้อนี้ ว่าได้กินปลาดึกๆก็สิกินปลา <laughs> หัวกระยางมากครับบ่ได้หัวก็ใส่เบ็ดแล้ว เซเว่นเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้ก็สิฝานบักหุ่งตำกินกันครับ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับผมตำบักหุ่งละ ก็มี อาหารหลักมีครับกีหนังครับผมนี่พี่น้องนี่มากีหนังมื้อนี้ ฝานบักหุ่งครับมื้อนี้กับสอสาธิตเพิ่น เหี่ยแตกแล้วครับ <laughs> พากันกินข้าวครับบัดนี้ บรรยากาศจีหนังไปก่อนครับผม พี่น้อง จีหนังก่อนนะครับ บรรยากาศได้ เสียงเขียดจะหน้าห้อง มาปั๊บปั๊บปั๊บอยู่เนาะ ครับผมพี่น้องวันนี้ก็ สิพากัน ออกไปยามเบ็ดรอบแรกครับผมมื้อนี้ เบิ่งว่าสิได้บ่ สิเป็นยังไงครับ คอยชมกันครับผม ไปเลยครับวันนี้รอบแรกครับ สายตึงครับผม เฮ้ย
โอ้ยหาเอ้ยโดนสาย
เบ็ดขาดเหรอ
เออ เกี่ยวโดนสายนี่เนี่ย
เออ
เกี่ยวโดนสาย
สายเบ็ด เอา ไปแล้ว
มันเกาะ ไม่โดนตัวเกาะ
เดี๋ยว ใช่ไหม เบ็ดขาด
ตัวแน่นอน
เอาไหมเอาไหม ขาดทำครับ
ปลาไหลนั่นแหละ
เอียงมูครับ พี่น้อง ถึงแล้วครับ ปลาอะไร
ชนปลาไหลแหละ
ปลาช่อนหรือปลาไหล ดิ้นอยู่นะเมื่อกี้
สายเลย
ลองนะ โดนเชือกเลยนะ มันดิ้นอยู่เนี่ยเมื่อกี้ ใช่ไหม ฮะ
หลุด
ฮะ
นี่ช่อน
เฮ้ย
ช่อน
เอาครับ อู้ยามว่าเลย20-30 ลังแต้มแรกครับ นี่ครับผมไปช่อน กินลึกอะ ครีม ต้องใส่ครีมแล้วครับ ลึกจัด แต้มแรกครับ ของเบ็ดปอมนะครับนี่ กินลึก แต้มแรกไอช่อนครับผม ยามมาครับ ยามมา10 หลังมีหลังนี้ครับผมดิ้น จักป่ายังครับ มึงรู้ล่ะ ป่ายังรู้ นี่ครับดิ้น ลุบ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 
ช่อน
โอ้ไอช่อนครับ ช่อนไอช่อน นี่ครับ มาแล้ว โอ้ โดนแล้วครับ ปลายังไม่รู้ครับเบ็ดป้อม โอ้ คุณครับดึงข้างในคุณ โอ้ ดึงไปแห้ง โอ้ปลาไหลครับ โอ้ปลาไหลครับผม มาแล้วครับปลาไหลมาแล้วครับ ดูไซครับนี่ครับโอ้ เดี๋ยว โอ้ดีครับ ไฟสวยครับ ลึกด้วย
ตัดอย่างเดียว
โอ้ เดี๋ยวปลดปลาไหลครับ นี่ครับ นั่นแหละแต้มสองปลาไหล ปลาคอก็ได้สองตัวครับเมื่อกี้เบ็ด ขั้นครับ นี่มายามปลาไหลครับ หลังที่สามนี่ครับนี่ปลาไหล นี่ครับ ขั้นนี้ตึงอีกแล้วครับถัดตัวมากครับพี่น้อง นี่ครับ แสดงว่าเป็นปลาไหลครับ ดึงมาลงดู โอ้นี่ครับ ถัดกันมาเลยครับนี่ ปลดได้บ่เนาะ นี่ครับ เอาครับ ไหลตัวที่สองพี่น้องเขาได้ปลดเลย แกะได้ไหม
ได้อยู่
โอ้แกะได้อยู่ไม่เสียเบ็ด เอาครับ เรียบร้อยครับผม ใส่ถุงนี่ครับ ไปแล้วครับ ใครอยู่บนบ่ได้ไปพันไก่เนาะ ถ้าพันไก่เลยหนักเลย พ่อหลังนี้ครับ ไอช่อนท่านครับไอช่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวครับเบิ่งก่อน หลุดเบ้า มาแล้วครับเบิ่งตัวไอช่อนก่อนครับนี่ ครับ โอ้แต้มสามแต้มสี่ครับพอได้ครับพี่น้อง นี่ครับลึกปะ มาแล้ว เบิ่งกันไปยาวๆครับรอบแรกเลยครับนี่ พี่น้อง นี่ครับช่อนนี่สวยงามครับ ใส่ถุงครับผมวันนี้ สวยงามครับไปครับวันนี้ ช่อนกินแล้ว แต้มสามแต้มสี่แล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต่อครับ ช่วงเบ็ดป้อมช่วงนี้กินดีครับ ขั้นนี้ตึงแล้วครับ เป็นไง อยู่วะ
ไม่อยู่
หัวอยู่ ดึงไปหลุดแล้วมั้ง เอาอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว ใส่เห็นสวนวะ โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด หลุดบ่ จังได นั่นไงขดอยู่นี่
ไหน
เห็นเหลืองๆใต้กอ
ใช่เหรอ
อยู่ไหม ลงดินเลยเหรอ
อยู่ไอ้นี่ก่อน ดูสายมันหลุดแล้ว มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอากอขึ้นมาเลย ไม่อยู่
ขาดเหรอ
จะมีตัวดิ้นแล้ว เอาไปกอ
ขาดเหมือนเดิม
อยู่กับพัน
เอา ผมตัวนี้ช่วยจะเอาได้ครับ ปลาไหลตัวนี้ครับบักโลครับ มีโลครับปลาไหลตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอเคครับผม เจ็บ ปลาไหลอีกแล้วครับ พี่กับปลาไหลวันนี้ก็ว่าปลาไหลอีก วังขาดอีกนะ มันอยู่ลึกๆอ่ะ
ตัวอยู่
นะ
ตัวอยู่
ตัวอยู่นะ ดึงไปไกลเหรอ นั่นแหละ แต่ หลุดยัง ลากกันนี้หยาบ นั่นไง ไหลครับ ไหลอีกแล้ว
โอ้เดียว
ฮะเกือบหลุด
เบ็ดติดปาก
เกือบแล้ว เกือบหลุดครับปลาไหลตัวนี้ เดี๋ยวเอาปลาไหลขึ้นครับ เก็บเข้าถุงเกือบหลุด โดนแล้วครับ ปลายังไม่รู้ครับเม็ดป้อม โอ้ คุณครับดึงข้างในคุณ โอ้ ดึงไปแห้ง โอ้ปลาไหลครับ โอ้ปลาไหลครับผม มาแล้วครับปลาไหลมาแล้วครับ ดูไซครับนี่ครับโอ้ เดี๋ยว โอ้ดีครับ ไซสวยครับ ลึกด้วย
ตัดอย่างเดียว
โอ้ เดี๋ยวปลดปลาไหลกันครับ นี่ครับ นั่นแหละแต้มสองปลาไหล ปลาคอก็ได้สองตัวครับเมื่อกี้เบ็ด ท่านครับ นี่มายามปลาไหลครับ หลังที่สามนะครับนี่ปลาไหล แล้วครับ ปลาไหลแต้มแรกครับผม ต่อไปครับ นี่ใส่แล้วครับ หลุดดูลายตัวนี้ครับว่ามึงปลาไหลตัวนี้ครับ โอ้
สามรอบแล้วครับ
ปลาเดี๋ยว นี่ครับพี่น้องปลาไหลตัวนี้ โอ้ โคตรปลาไหลอีกแล้ว เอาขึ้นมามันโคกครับ
สามรอบแล้วครับตัวนี้ครับ
โอ้
เดี๋ยวลงมา
ขึ้นโคกก่อน ปาด ล่างดีด้วย
จนได้ครับจนได้ครับตัวนี้
ล่างดีๆ โอ้มันหอกหูบ่
เกาะปากด้วย
เบ็ดลาป่ะ
ไม่ลา
โอ้ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันกับตัวนั้นครับ
โอ้ใหญ่กว่าครับตัวนี้ เนี่ยเลย
แทกกันรู้
เป็นโลมั้งสิ
ทิศ
ฮะ
วัดกับตัวนี้ด้วย
เออมาดิ
ตัวนั้นว่าใหญ่หรอครับ เอา
เดี๋ยว
นอนเฮี้ยงกันน้องมั้ง
เกียร์สายจริง ลงต่อได้
สายอยู่นี่ใช่ไหม นี่ครับ ตัวนี้ว่าใหญ่หรอครับ ไหลสองตัวตัวนี้ใหญ่กว่า โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวเป็นโลครับนี่มือผมนี่ ครับ ตัวใหญ่ดี ไอ้สองตัวนี่
ใส่ถุง
ไปใส่ถุงครับ แจ้งแล้วครับผม ยามเบ็ดครับพี่น้องวันนี้ สิได้บ่ สวัสดีครับผม กับบรรยากาศครับ เพิ่งตื่นครับจะไป ยามเบ็ดครับผม เดี๋ยวก็คอยชมครับสิได้บ่ นะครับ ไปเรื่อยครับผมวันนี้เช้านี่ หลังแรกก็บ่ติดที่เก่าครับ ไปในคลองนี่บ่ค่อยกินปานใดครับปลา ไปเรื่อยๆครับผม เอานี่บ่กินเลยครับ ยามมา30หลังละ บ่กินเลยครับฟังนี่ ฟังคลองนี่บ่ติดครับ เดี๋ยวจะไปเบ็ดปอมต่อครับ นี่ครับบ่กินเลยคลองยาวๆนี่ ปลาบ่ทันลงครับผม รอไหมครับ ไปเบิ่งเบ็ดป้อมครับวันนี้ ครับปลาไหลเสานี่ โอ้โห
ตอนนี้มือ
เบ็ดป้อมครับหลังที่3ครับ เราเบ็ดขั้นบ่ได้ครับต่อไปครับรุ่นเบ็ดป้อมกันครับ ยามบางลั่นไปน้ำครับพี่น้อง นี่บางลั่นหลังแรกคือบ่
เบาอยู่
เบาวิว หลังแรกครับ บางลั่นใส่บางลั่นพร้อม ไอ้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งครับเสานี่ ไปเรื่อยๆอีกคือเก่าครับ นี่บางลั่นหลังที่สอง คือบ่ บางลั่นหลังสองครับ
ลอยว่ะ ลอย
ลอยเลย บ่คืออีกคือเก่า
ลอย
บ่คือครับหลังสองก็เลย เดี๋ยวต้องเอาของมาอีกก่อนครับ มีดไปด้วยไหม ฮะเอามีดไปด้วยไหม ไปครับบัดนี้ เบ็ดปอม เบ็ดปอมตัว เอาคือขาด
ไหนหน้ามัดไปไหน
ฮะ
ที่ตัวนี้มัดไปไหน
เอา ได้ใส่ไหมล่ะ
ก็มันมีเบ็ดที่ไหนเลย ที่ตัดเมื่อคืนนี่ที่ใส่ไหม
ฮะ
มีใส่ไหมที่ตัดเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ใส่เลยโอ้ย
ผมก็นึกว่าคุณหน้า
ฮะ
ผมนึกว่าคุณหน้าใส่ไว้ตอนที่ผมไปที่
ใส่อยู่นะ
ใส่อยู่
เออ ตอนที่จะไปนั่นมันอันนั้น ไอ้นั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะทิศ หลังนั้น ตอนที่มึงไปไอ้นั่นน่ะ ไม่ใช่หลังนี้นะ หลังนี้นะที่ มึงปวดท้องอ่ะ อ่ะมีด หลังที่ถอดท้องคือหลังนี้
เฮ้ยหลังนู้นเลยปลาช่อนนะ
หลังปลาช่อนหลังนั้นน่ะ หลังแรกอะ ไปครับผม เพิ่งแต้มเดียว เงียบกิ๊บ หลังนี้ดิ บ่ตึงเลย
ถึงไหม
บ่ตึง โอ้เขียดนี่เป็นตัวอยู่ เสานี่ครับ บ่ทันหมานปานใดครับ บ่ได้แต้มเดียว เบิ่งหลังนี้ เป็นได ตึงบ่ คือเก่า ครับผม หลังนั้นตึงครับถ้าเบิ่งปลาไหลก่อน นี่ลัง เอาขึ้นมา เอ้ยนั่นปลาไหลมาแล้วครับ ตึงครับหลังนี้ ติดครับ มีโตครับแต้มสองมาแล้วครับนี่ครับ มาแล้ว ไหลไปไหล โอ้ ขึ้นนี่ก็ได้อยู่นี่ตัวบักใหญ่ครับ เอานี่มาติดอีก นี่ครับปลาไหลตัวที่สอง
กินทีกินติดปาก
หิน ไปครับใส่ถุง บังลั่น หลังสามครับบังลั่นนี่ ปึ๊บนั่นครับ
จะเติมอะไรแล้วก็ไม่
มีแล้วหนึ่งตัว เอาสามนี่หนึ่งครับบังลั่นครับ เบ็ดปลอมไม่ค่อยกินก็ อาศัยบังลั่นครับบัดนี้ โอ้ใส่สวยครับ แต้มสามแล้วครับโซ่นี้ บังลั่นตัวหนึ่งนั่น ตัวครับ หลังที่หกมีตัวครับ ออกวะ ปึ๊บ แน่ครับยังไม่ตายครับปลาไหล เอาหลังกับตัวก็โอเคแล้วครับ หลังที่หกนี่ครับปลาไหล10หลัง อย่ามาหกได้ ไอ้สองตัว จับได้บ่ล่ะ ลงน้ำซะ ไหลไปไหล นี่ครับไปแล้วไปเรื่อยครับที่8ครับ นี่ครับมีครับอีกหนึ่งตัว เอา น้ำท่วมตายเลยปลาไหล
น้ำมันขึ้นลงแถวๆนี้
เอาวางลั่นครับ8หลังได้3ตัว ไปต่อครับนี่อีก2หลัง ครับผมพี่น้องก็ ผลงานครับ คืนนี้แล้วก็มื้อเช้านี้ครับ ปลาบ่ค่อยได้ปานใดครับเลย ว่ามื้อนี้ว่าใส่เบ็ดปลาไหลครับอยู่นี่อีก2ตัวครับแล้วก็ปลาคอ นำครับผลงาน เบิดขึ้นครับผม ในซ้ำนี้ครับ พอได้ออมพอได้ต้มครับผมพอได้เค็ดเจียว แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสายลอย สอนเจียงกันนะครับผมสวัสดีครับ